กรอบ นัว อร่อยครับข้าวเหนียวนุ่ม แซ่บๆ
ใจคนลาวบอก
<laughs> อร่อยมากอร่อยมาก มีอะไรขาวๆด้วยอ่ะตัวเอง งาเหรอ
สวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้ว วันนี้มาแบบสุขุมนุ่มลึกมากนะ <laughs> เพราะว่า มีเรื่องเยอะแยะมากมายเลยนะที่ต้องจัดการนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าช่วงเวลานี้หลายๆคนก็คงจะ วุ่นวายกับการทำงานที่จะต้องสะสมเงินกันเหลือเกินนะ เพราะว่าโอ้โห แม่เจ้า สงครามก็จะมาโอมิครอนก็ยังอยู่นะฮะ หลายอย่างแล้วประเทศเราก็ทำมาหากินกันยากเหลือเกินครับ เอาเป็นว่าวันนี้ Make it easy ขอเป็นกำลังใจให้กับแต่ละท่านนะครับ ที่กำลังสาละวนอยู่กับชีวิตนะครับ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นหรือว่าพยุงไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิมนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ สุกัญญาไม่ใช่ว่าดีกว่านะครับ เครียดอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้มาเรื่องของอาหารนะ รายการของ Channel ของสุกัญญาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเพลงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ รายการเก่าๆเอาไว้ให้ดูเพลินๆฮะเปรียบเสมือนเป็นแกลเลอรี่นะ แล้วก็ Make it Easy นี่เป็นรายการที่ สุกัญญาทำรายได้นะครับ หมายความว่าทางบริษัทของน้องพรเนี่ยเขาจ้างสุกัญญาเพื่อจะส่งเสริมการขาย ดังนั้นอย่าต่อว่ากันเลยครับ ที่จะต้องทำอาหารที่มีส่วนผสมของน้องพรนะครับ เพราะว่านี่คือดีลมันคือดีลมันก็คล้ายๆกับดีลที่ เขาไปซื้อเรือดำน้ำมาแล้วไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยมาเรื่องของอาหารวันนี้ ปกติแล้วเราจะรู้จักกันเรื่องของปีกไก่ทอดน้ำปลาใช่ไหมแล้วก็มีอะไรไก่แซ่บใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีไก่ย่างไก่ทอด หลายๆอย่างที่เป็นมาจากตระกูลไก่ทั้งหลายแหละที่มันจะมีส่วนผสมของซอสนั้นซอสนี้เพื่อปรุงรสให้แตกต่างไปจากสิ่งเดิมๆ สมัยโบราณก็คงจะย่างอย่างเดียวนะ พอเติบโตมาเรื่อยๆพอสักพักหนึ่งก็เริ่มมีการปรุงรสนะครับก่อนที่จะย่าง หลังมาก็เป็นการหมักหรือไม่ก็ชุบแป้งทอดอะไรอย่างนี้ แล้วแถมมันเริ่มลง detail ไปในเรื่องของ การใช้ไฟ แรงไฟอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับตัวสุกัญญาก็ไม่ได้แบบว่า เก่งมากขนาดนั้นเราก็แบบว่าครัว easy ของเราครับ แค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ของอร่อยแบบง่ายๆนะครับ วันนี้จะมาในสถานะ คนอีสานเล็กน้อยนะครับ ก็จะเรียกว่าอีสานไหมนะครับ ก็คงจะได้นะถ้าจะย้อมเป็นคนอีสานสักนิดหนึ่งนะครับ ปกติไก่เนี่ย เกลไม่รู้หรอกว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างก่อนที่เขาจะเอาไปย่างเอาไปทอดนะครับ แต่วันนี้สุกัญญาจะลองมา เขาเรียกทำส่วนผสมรสชาติที่เราคิดว่ามันน่าจะอร่อยลองดู วันนี้ส่วนผสมของน้องพรจะใช้เป็นน้ำปลาร้าไก่ทอด น้ำปลาร้า ลุย
บอกเลยนะยา
โอเค ตอนนี้เราก็ ห่อเสร็จแล้วครับ <laughs> ห่อเสร็จแล้วครับ เราก็จะนำไปแช่เย็นนะครับ ก็ในนี้น่าจะ เมื่อกี้ดมดูแล้วกลิ่นโอเคมากครับ เดี๋ยวรอตอนทอดเสร็จนะว่ามันจะโอเคขนาดไหนนะ ซึ่งมันจะเป็นกลิ่นแบบ <laughs> กลิ่นปลาร้าเลยนะฮะ แล้วเราก็จะเอาไปทานกับข้าวเหนียว แช่เย็น 30 นาทีครับ Yeah. ไว้โอเค โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ ทำข้าวเหนียวไว้ก่อนในช่วงขณะที่ เจ้าไก่เขาแช่เย็นอยู่นะฮะ <laughs> ทีนี้วิธีหุงข้าวเหนียวแบบ เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องใช้หวดแบบ คน ชนบทหรือว่าคนโบราณนะครับ ก็เราก็ใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละครับโอ้โหบอกเลยว่ามีแค่หม้อหุงข้าวกินข้าวกินอาหารได้หลากหลายมากเลยนะจ๊ะโอเคไปเอาข้าวเหนียวมาซาวข้าวกันก่อนดีกว่าเย่ ซาวจนแบบว่าใสทีเดียวเชียว ทีนี้เราก็จะใช้ หม้อไฟฟ้าที่เรามีครับ ใส่ลงไป อย่าคิดมาก ปกติถ้าหุงข้าวสวยเราจะดูว่า น้ำกี่ ข้าวกี่กระป๋องต้องใส่น้ำจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมของเราทำข้าวเหนียวเราไม่สนใจว่า ตักตวงข้าวกี่ป๋องกี่ป๋องต้องน้ำเท่าไหร่ไม่รู้ ง่ายๆเลย ภาชนะไหนที่เอามาตวง ใส่น้ำเท่ากับภาชนะนั้นเอ๊ะ แหลมไหมล่ะ เช็ดก่อนดีครับ <laughs> เช็ดตูดหม้ออันนี้แม่บ้านเป็นอย่างนี้แหละ ยึบ ใส่น้ำเท่ากับภาชนะที่เราเอามาตวงข้าวครับ1 เท่าเลยครับ คือเท่ากัน นี่ ฮึบ เนี่ยน้ำมันก็จะแบบพอดีพอดี เราใช้แบบนิ้วตวงวัดแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เราใช้แบบนี้แบบสูตรที่เราเคยใช้สำหรับในการหุงข้าวสวยก็ไม่ได้นะครับ เราก็เอาเนี่ยตามที่เขาบอกมาเลยครับก็คือ เท่ากับภาชนะ ที่ตวงข้าว เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ ทีนี้ของใครที่มีเป็นแบบ มีแบบหุงด่วนหรือนึ่งอย่างเงี้ยก็ใช้หุงด่วนหรือนึ่งถ้าไม่มีเป็นหม้อแบบธรรมดาที่เราเคยใช้กันหุงข้าวธรรมดาเนี่ยครับก็ใช้เป็นกดคุกกิ้งก็คือหุงได้เลยนะครับ ของสุญญามีนึ่งเอาด่วนนะโอเค จึง โอเคตอนนี้เราก็ ข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะไปเอาไก่เย็นๆนะฮะมาทอดแล้วล่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเมื่อมันเสร็จสิ้นแล้วรสชาติมันจะเป็นไงและกลิ่นจะหอมแค่ไหนนะจ๊ะ มาออกมา เย้เย็นจับเลย โอเค ก็เดี๋ยวตั้งไฟไปลุยกันเลยทอดมันเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะชิมแล้ว รสชาติแบบอร่อยมากเลย ใครที่เคยไปแถวชัยนาทแล้วเคยได้ทาน เขาเรียกอะไรนะปลาร้าทอดนะปลาช่อนที่หมักกับปลาร้าครับแล้วก็เอามาทอดแล้วก็เอามายำ รสชาติไม่ต่างกันเลยอ่ะ ง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องมีอย่างอื่นเลยนะครับแล้วก็เค็มกำลังพอดีเลยนะครับ สำหรับปลาร้าของน้องพรนะเอามาทำแบบนี้บอกเลยประสบความสำเร็จมาก ฉันชอบเมนูนี้จริงๆอยากท้าให้ลองครับเพราะว่ามันหอมจริงๆนะใส่ข้าวคั่วเข้าไปทอดด้วยกันแล้วก็ อร่อยมากบอกเลยอร่อยมากๆแล้วก็ข้าวเหนียวหอมกำลังดีเลยครับของน้องพรก็มีน้ำจิ้มแจ่วกินคู่กันได้เลยนะครับหอมจริงๆแล้วก็ท้าให้พิสูจน์นะสินค้ามีอยู่ด้านล่างเป็นลิงก์นะครับเข้าไปดูว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างบอกเลยว่าเอามาทำอาหาร ไว้ใจได้ 100% จริงๆวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่กำลังท้อแท้บอกเลยว่าชีวิตคนเราไม่ใช่ เกิดมาเพื่อจะมีความท้อแท้เนาะ เราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาครับอันไหนที่เราทำได้ทำไปก่อนอันไหนที่เรายังทำไม่ได้ให้พักไว้สักนิดนึงทำจิตใจให้สบายครับแล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองนะ ก็ได้แต่พูดใช่ไหม แต่พลังมันมีนะถ้าเรามองโลกในทางบวกไว้เสียบ้าง ขอบคุณมากขอให้พระเจ้าอวยพรครับแล้วก็อร่อยกับทุกๆมื้อที่คุณสร้างสรรค์ได้เอง Make it easy เจอกันใหม่ค่ะ Bye.